พี่แอมขยับรถให้หน่อยครับ
ครับ โอเคครับ โอเคไหม
โอเค เต็มคำ
โอ้โห ไป พี่แอมหักเอ้ย โอ้โห
พี่แอมหักกิ่งไม้เพราะว่ามันเข้ามาในรั้วบ้านนะเพื่อนๆ เห็นไหมมันมุดรูมาเลย
มันรูรังมุดรู มุดรูอือ น้องโกะมีแมลงเกาะมือพี่แอมด้วยดูสิ
มันคือแมลงอะไรอ่ะ
แมลงอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหม <laughs> ยา ไม่ออกด้วยไป ไป ไปแล้ว โอ้ยตกกระหลุบ โอ้โหนะโกะหลุมมันเยอะมากเลยอะเอางี้ไหมเรามาช่วยกันปรับหน้าดินให้มันเสมอกันดีไหมคะ
โอเคครับสมัยคืออะไรเหรือ
แบบให้มันเรียบให้มันเสมอกันนะนะโกะ
อ๋อเขาเรียกว่าสมัยเหรอ
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกัน โหกิ่งไม้เยอะมาก
พี่แอม
ครับ
กิ๊กกิ๊ก
โอเค โอ้โหอย่างหนักเลยเพื่อนๆ
หนักทราย
ตีด ตีด ตีด
ตกกระหลุมพี่แอมตกกระหลุม
<laughs> ตกกระลุกเพื่อนๆเข้าใจไหมเนี่ยมันโกะ บอกเพื่อนๆสิตกกระลุกคืออะไร
ตกแบบตกล่อง
ตกหลุม
ใช่ตกหลุม
อ้าว
อ้าว
หัวหลุดเอาไม่เป็นไรรถไฟ โอเค
หัวลูกเสครับท่านผู้ชม
โอเค
วุ้น
ลงมาช่วยพ่อกัน
พี่แอมช่วยน้อง โก้หน่อยครับ
เดี๋ยว พี่ยกให้อ่ะปล่อย
ระวัง ทับ
วางตรงไหน
เขาหน่อย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใส่แล้วครับ ไหนใส่รถดำคันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
รถดำเหมือง อ่ะเขย่ากระตุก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  ใช่ โอเค โหมีฉากเขียวให้ด้วยอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ฉากเขียว มาโอเค เทตรงไหนดีเนี่ย
เทตรง
มาขอไปหน่อยนะน้องโกะ
ตกกระลุก
ตีตีตี เทตรงนี้แล้วกันน้องโกะขุดหลุมไว้ โอเค น้องโกะมีรถดำไหม
นี่ครับ โอเค นี่กำลังถอยเข้ามา
คันนี้
พี่แอมกำลังหักฉาก เดินหน้า เทกันต่อ
โอ้ยดูน้องก็มาเทตรงนี้ ภูเขา ไม่ใช่ภูเขา
วัน พี่แอม
ครับ
เต็มแล้วครับ
ไป let's go
เทตรงเดิม
ถอยหลังไปเลย โอเคเทตรงนี้ โอ้หนัก อ้าวหัวหลุดแล้ว โอเค มาใส่ ใส่หัวตรงนี้ครับผม
ย้ายที่อีกแล้ว นั่งตรงนี้
นี่ ตรงนี้ไม่ต้องใช้รถดำ โอ้ ทรายก้อนใหญ่ พี่แอมชอบบีบทรายที่มันเป็นแบบนี้มากเลยเพื่อนๆ
มันจะละลายในมือพี่แอมนะเพื่อนๆ
ละลายเขาเรียกว่าแตกครับนั่นก็
อ๋อละเตะ
มีอีกไหนเนอะ
ตรงนี้นี่แหละที่เราทำฝายกันไว้
ใช่ นี่รถดันไป
โอ้ เต็มเต็มแล้ว ก็ก็เต็มแล้ว
ไปไปเทกัน โอ้น้องโก้ตรงนี้เป็นหลุมครับ พี่แอมเทตรงนี้นะ
รถเทด้วย
โอเค โอ้ยน้องโก้
ฮะ
ฝาท้ายหลุดครับ
อ้าวฝาท้ายหลุดหรือ
อ่า ไม่เป็นไรใส่ได้ เอาเทให้หมดเทให้หมด ไม่ใช่ โอเคใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เลย จะเทตรงไหนเนี่ยนะโก้ โอ้ หมุนไปหมุนมาไม่เวียนหัวเหรอนะโก้ เอาเอาเอา
ดีเหมือนกันนะนี่
โอ้จะเสร็จไหมเนี่ยนะโก้วันเนี้ย
โอ้
อ้าว
ไม่เป็นไรใส่นี่ไปเลย
เอา เอาใส่รถดำอีก อ๋อไปตักใส่รถดำแล้วทีนี้
เดี๋ยวค่อยให้พี่เอ็มไปเท
อ๋อ
ยังไม่เต็มเลยนะ อ่ากิ๊ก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  อืม โอ้ ติด ติดติด โอ้ยกล้อเลย
ลืม ไขลาน
กำกำกำ
นี่
ขุดจากนี้มาใส่นี่
ปืน
โอ้โอ้
โอ้
รถไม่ทันเลย พี่แอมหลบหน่อยครับ
ครับ
โอเค แอมลบก่อน โอ้โอ โอเคพี่แอมแค่นี้ดินทรายเราก็เรียบแล้วพี่แอม
ใช่เรียบเหมือนเดิมแล้วเล่นได้สบายแล้วค่ะ
ใช่เขาเรียกว่าแหม
โอเค สมัยอ๋อ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะโก้กับพี่แอมต้องขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้นะโก้กับพี่แอมด้วยนะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บายบา
บ๊ายบา
ย
ย ตองแตกแตกแตกถอยถอยถอย